ครับ วันนี้เรามาต่อกันที่ ซี สองนะครับนี่ครับ
นี่คือหญ้าอะไร
ต้นหญ้าของเราเนี่ยจะใหญ่มากเลยนะครับโอ้นี่หญ้าอะไร โอ้หญ้าอะไรพี่อนุทาย
หญ้าเนเปีย
ถูกต้องส่วนนั้นหญ้าอะไรหญ้าที่อยู่ตรงนู้น ตอนนี้เราก็ว้ามาถึงที่นี่แล้วนะครับโอ้นี่หญ้าอะไร หญ้าเนเปียหรือว่าหญ้าแพงโกล่า
หญ้าแพงโกล่า
โอ้ยโบ๊ทไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หญ้าอะไร
หญ้าแพงโกล่า
ถูกต้อง นี่นะครับนี่ นี่หญ้าหญ้าแพงโกล่าจะเป็นแบบนี้นะครับจะต้นสูงๆใหญ่ๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ใบแบบนี้นะครับ ที่ผมรู้มันแกะนี่ครับมันจะเป็นต้นแบบนี้นะครับไม่คล้ายๆนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือคนละสายพันธุ์กันครับ นี่ครับ หญ้าแพงโกล่าก็จะเยอะกว่าฝั่งนู้นนะครับตอนนี้เราก็วางมาแล้วครับนี่คือคอกแพะของเรานะครับแพะเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับส่วนอันนี้คือฐานหมัก ถังหมักกระถินนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับถังหมักกระถินนะครับ นี่โบ๊ทอันนี้ถังอะไร
ถังหมักกระถิน
จบไปแล้วนะครับก็ปิดท้ายที่อาหารเม็ดนะครับซึ่งอาหารเม็ดแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะหายากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีเยอะนะครับ ส่วนในแบะพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะขึ้นคอกนะครับเพราะว่ามันยังหากินอยู่เลยครับกินด้วยกันให้ลูก โอ้หนี
พี่ไม่มีพวหรอก
โอ้ลูกกินสักกันเถอะ มันไม่กินครับวันพรุ่งนี้ก็วางไว้นะครับ
เสียดายที่ไม่มีถั่วลองกองแล้วอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ